ผมให้วัววัวให้ผม มันไม่มีที่สิ้นสุดกับคำสองคำเนี่ยเขาก็ให้รถผมเขาก็ให้บ้านผมผมก็ทำคอกให้เขาทำที่อยู่ให้เขาดีๆทุกอย่างอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ต้องเอาข้าวโพดหมักนี่แหละมาช่วยเป็นอาหารหยาบที่มีคุณภาพมาใช้กับวัวเรา ถามว่ามันตอบโจทย์ยังไงก็คือวัวน่ะมันเป็นคนบอกเรา ชื่อปิติศักดิ์สันเทียครับเป็นเจ้าของปิติฟาร์มอยู่ที่ตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ วัวเนาะมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ช่วงโควิดน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงอาหารมันแพงราคานมมันไม่ขึ้นเนาะเกษตรกรส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนนะพูดกันตามตรงเนาะ ถ้าเรามีความพร้อมหลายๆด้านเนี่ยผมมองที่วัว1ตัวเนาะถ้าเขายังเหลือกำไรให้เราสักตัวละ200 300เนี่ยเราเลี้ยงสัก80แม่เนี่ยผมก็มองว่ามันยังพอไปต่อได้ คือเราคำนวณหมดทุกอย่างคำนวณว่า วัวนม30โลมันต้องกินอาหารแบบไหนเราก็เอามาแยกคอกคอกนี้ให้น้ำนมเท่านี้คอกนี้นมน้อยให้น้ำนม20โลกินแบบนี้กินอาหารแบบนี้ เอาเรื่องทฤษฎีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเข้ามาใช้ประโยชน์วัวมันต้องอาบน้ำลดความร้อนนะวัวมันต้องมีที่นอนอยู่นะเครื่องรีดก็ต้องดีก็ต้องเป็นแบบไปลายแบบอาจจะปลดออโต้อะไรเงี้ยเราก็พัฒนาไปจากเดิมอ่ะจากเมื่อก่อนเรารีดนมตอนเช้า3ชั่วโมงเสร็จเราก็รีดตอนเช้าแค่1ชั่วโมงเสร็จคนผสมอาหารก็ผสมไปนะคนรีดนมก็รีดไปเราก็แบ่งหน้าที่กันทำเวลามันก็จะกระชับขึ้นลูกน้องเราหรือตัวเราเองเราก็ไปต่อกันได้หมด อันดับแรกคือเราใช้ TMR ก่อนเนาะพอเราใช้ TMR เนี่ยตอนก่อนเนี่ยเรากินอาหารกินในซองเราก็ตักอาหารเม็ดให้แล้วก็ออกไปกินฟางพอเรามากิน TMR เนี่ยเราก็มาคิดสูตรอาหารใหม่พอคิดสูตรอาหารใหม่เนี่ยเราเปลี่ยนอาหารหยาบอะจากฟางเมื่อก่อนใช้ฟาง 100% ทุกวันนี้ก็มันมีตัวข้าวโพดหมักมันดีกว่าหญ้ามันดีกว่าฟางตอนนี้วัวเรามันอัพตัวมันเองขึ้นมาจากเมื่อก่อนเราเลี้ยงวัวได้นมเฉลี่ยตัวหนึ่งก็ประมาณ 14-15 โลตอนนี้นมเฉลี่ยมันก็ขึ้นมา 23 24 25 27 โลพอเรากินอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับวัวนมมากเราก็ต้องเอาข้าวโพดหมักนี่แหละมาช่วยเป็นอาหารหยาบที่มีคุณภาพมาใช้กับวัวเราเราก็เลยเลือกเป็นตัวข้าวโพดหมัก ถามว่ามันตอบโจทย์ยังไงก็คือวัวน่ะมันเป็นคนบอกเราพอมันสมบูรณ์หนึ่งคือมันก็ให้นมเราสองก็คือมันผสมติดไว 3ก็คือร่างกายเขาแข็งแรง สิ่งพวกนี้วัวมันเป็นคนตอบเรา เราก็มีหน้าที่เลือกของที่ดีมาให้วัวกิน วัวมันกินเสร็จมันก็ให้ผลกำไรเรา คือพูดง่ายๆผลกำไรเราก็เพิ่มขึ้น เรากับวัวมันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราให้เขาดีเขาก็จะย้อนให้ผลกำไรเรากลับมาดี พอเรายิ่งได้เราก็ต้องหาของดีๆให้เขากินอีก ผมให้วัว วัวให้ผม มันไม่มีที่สิ้นสุดกับคำสองคำเนี่ยเขาก็ให้รถผมเขาก็ให้บ้านผม ผมก็ทำคอกให้เขาทำที่อยู่ให้เขาดีๆทุกอย่างอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จ่ายกันไปแล้วก็ให้เรากลับมาเราก็เหลือกำไรไปเลี้ยงครอบครัวเราก็สุขสบายกันทุกฝ่าย อนาคตของผมเนี่ยผมอยากจะปิดรูรั่วที่คิดว่าวัวนี่มันมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่เราจะแก้ไขได้บ้างที่ทฤษฎีบอกเราที่อาจารย์หรือใครก็ช่างที่บอกว่าตรงนี้มันคือรูรั่วเราต้องการจะปิดให้มันหมดเป้าหมายผมคือตรงนั้นแล้วถ้าถึงวันนั้นเราทำได้เมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อเราอยากได้อะไรอ่ะพอเราทำตรงนี้เสร็จมันจะต้องได้ ผมเชื่อแบบนั้น พูดตรงๆอะเนาะเราเกิดมาเป็นลูกคนจนเนี่ยเราจะทำตัวให้มันแบบเหมือนคนรวยแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ได้เงินมายากผมก็ต้องคิดว่าถ้าผมได้เงินมา 3,000 บาทผมจะทำเงิน 3,000 บาทให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงแค่ใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยธรรมดาทั่วไปเนี่ยคิดแล้วก็ทำสิ่งที่มันถูกเนี่ยผมเชื่อว่า มันไปได้หมดครับเลี้ยงวัวทุกคนก็ไปได้หมดต้องจริงใจกับอาชีพของตัวเองจริงใจกับตัวเองอ่ะไม่หลอกตัวเองแค่นั้นเอง ผมมองว่าวัวนมอ่ะมันมีอะไรน่าสนใจอ่ะเยอะคนที่เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ย ก็แค่ปรับตัว แล้วก็แก้ไขปัญหาอีกนิดหน่อยไม่มีความรู้ตรงไหนอ่ะทุกวันนี้มันเปิดกว้างทั้งทางโทรศัพท์ทั้งเรื่องของเพื่อนฝูงทั้งเรื่องของสถาบันศึกษาที่ให้ความรู้เพิ่มเติมนะถ้าเราคิดจะทำอ่ะผมเชื่อว่า ทุกคนน่ะ ชนะมันได้หมดทุกคนไม่ว่าจะอยู่จุดไหนต่อให้เราเลี้ยงวัวหนึ่งตัวถ้าเราเข้าใจอ่ะผมเชื่อว่ายังไงก็มีกำไร